วันนี้ cat มีวัตถุดิบมานำเสนอค่ะทุกคน อยู่ในกล่องนี้เลย นั่นก็คือปลาสลิดค่ะทุกคน ตัวใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็แพ็คมาดีด้วย อยู่ในถุงสูญญากาศ นี่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยเนาะ นี่ น่ากินมากเลย แล้วก็มีแบบสองตัวด้วยนะคะ ไซส์กำลังกินเลยค่ะเพื่อนๆ น้าสมหมายปลาสลิด นี่ค่ะ เป็นปลาสลิดแดดเดียวแช่แข็งนะคะ มาใส่มาพร้อมกับกล่องโฟมส่งมาให้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวเล็กกับตัวใหญ่มีหลายไซส์นะคะเพื่อนๆน้าสมหมายปลาสลิดเป็นผลิตภัณฑ์ในเครือของ SalidLand เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Facebook SalidLand by น้าสมหมายปลาสลิด หรือใน Shopee Lazada และมีวางจำหน่ายอยู่ที่ Tops แม็กเวลู ฟู้ดแลนด์ โกลเด้น เพลซ ผลิตภัณฑ์ในเครือ SalidLand ยังมีอีกมากมายให้เพื่อนๆเลือกสรรนะคะ สามารถเข้าไปดูตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะใช้แพ็คเล็กนะคะ เป็นแบบสองตัว วันนี้เราจะทำยำปลาสลิดกันค่ะ นี่ค่ะ สีสันสวยน่าทาน ตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรานำปลาสลิดไปล้างเสร็จแล้วเราก็มาบั้งเนี่ยค่ะ ทั้งสองด้านเลย บั้งไว้สองด้านเลยค่ะ เพื่อเวลาทอดจะได้กรอบถึงข้างในนะคะ บั้งเสร็จแล้วเราก็พักเขาไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำ เพื่อเวลาไปทอดจะได้น้ำมันไม่กระเด็นนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมข้าวต้มกันค่ะ นี่ค่ะ ข้าวที่เราหุงแล้วมันเหลือก้นหม้อนะคะ เราก็นำมาแช่แข็งเก็บเอาไว้ ไว้ทำข้าวต้มหรือโจ๊กก็ได้ค่ะ ใส่น้ำพอท่วมข้าวหรือมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบน้ำเยอะนะคะ ก็ใส่น้ำเยอะ แล้วก็นำข้าวเนี่ยค่ะ มาปั่น ปั่นพอไม่ต้องแหลกมากนะคะ เพราะเราจะทำเป็นข้าวต้ม ใครไม่มีเครื่องปั่นแบบ cat ก็ใช้เครื่องปั่นน้ำก็ได้นะคะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ ยังพอมีเม็ดข้าวให้เห็นอยู่ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟให้ร้อนค่ะ เนี่ยค่ะ นำมาตั้งไฟอ่อนแล้วก็คนเรื่อยๆค่ะ ข้าวเขาจะข้นเลยค่ะ ข้นเหมือนโจ๊กเลย วิธีนี้นำไปทำเป็นข้าวโจ๊กได้นะคะ เนี่ยค่ะ คนไปเรื่อยๆ เขาจะมีความเหนียวข้น เนี่ยค่ะ น่ากินมากเลย ทำแป๊บเดียวเองค่ะ ไม่ถึงสิบนาทีนำปลาสลิดที่เราพักไว้มาทอดไฟกลางค่ะ ทอดด้านละสิบนาทีนะคะ ไม่ต้องไปกลับบ่อยพอครบสิบนาทีแล้วก็กลับด้านค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้อีกสิบนาที ง่ายๆค่ะ แค่เราทอดกลับด้านทิ้งไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พอครบสิบนาทีแล้วก็นำขึ้นได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาแกะปลากันเลยค่ะ เราจะดึงครีบของเขาออกนะคะ ที่เป็นสันหลังของเขาเนี่ยค่ะ ดึงออกทั้งสองด้านเลย
ค่อยๆเลาะเนื้อปลาออกมา มีชิมนิดหน่อยด้วยอร่อยมาก กรอบมากเลยค่ะ เนื้อปลาดีมากเลยค่ะร้านนี้ สูตรของ cat เนี่ยจะกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะ กำลังดีเลย เนื้อปลาไม่คาวเลยค่ะเพื่อนๆรสชาติแบบกำลังดีแดดเดียวกำลังดีเลยค่ะ เป็นปลาแดดเดียวแบบรสชาติกำลังดีเลยค่ะ เค็มหน่อยๆ พอเราได้เนื้อปลามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นชิ้นๆพอดีคำค่ะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ตัด ตามต้องการได้เลย สีเหลืองทองน่ากินมาก แมวที่บ้าน cat เนี่ยคือแตกตื่นมากเลยค่ะ เพราะว่า ทอดปลาหอมมากๆ
นี่ค่ะก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำไปทำยำปลาสลิดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมผักที่เราหั่นเอาไว้นะคะ มาใส่ในภาชนะ ใส่พริก หอมแดง แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ใครชอบหวานมากก็เพิ่มได้นะคะ ตามชอบเลย ผงรสดี ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวสองช้อนโต๊ะ เพื่อนๆสามารถเติมรสชาติตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ผสมรวมกันให้เข้ากันดีค่ะ แล้วเราก็ชิมรสชาติดูตามชอบนะคะ เราชอบรสไหน ตามด้วยเนื้อปลาที่เราแกะไว้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบกรอบมากๆก็สามารถนำไปทอดเพิ่มได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เติม ผักลงไปค่ะ ผักขึ้นช่ายของเรา เนี่ยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยำปลาสลิดง่ายมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวต้มร้อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ ยำปลาสลิด รสชาติจัดจ้าน กินกับข้าวต้มร้อนๆกำลังพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวต้มที่เราทำไม่ถึงสิบนาที เหนียวข้น ถ้าเพื่อนๆชอบกลิ่นใบเตย เราใส่ใบเตยเพิ่มได้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆเลยไม่ต้องเคี่ยวนาน เรียบร้อยแล้วค่ะ